พระเอกมิวสิกกับพระเอก เอ็ม วี
เออ
อ่านักร้องไอ้นี่
ตัวประกอบครับ
เล่งมากว่าพระเอก เอ็ม วี เลยอร่อยสุดยอด สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเป็นพระเอก เอ็ม วี กันนะครับ มึงพระเอก เอ็ม วี ใช่ไหม ตอนนี้เรามาท้าย เอ็ม วี น้องฟัตตานะครับ เอ็ม วี จะเป็นอะไร
เคยก็ไม่รู้เคยก็ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้จะเป็นดิเฮ้ยเป็นอะไรเอาดิ
ไม่รู้ดิสิ่งนี้แหละมึง
ปัดเซกอะไร ผมได้โอกาสดีนะครับวันนี้ได้มาเป็นพระเอก เอ็ม วี หน้าตาวันนี้ได้มาเป็นเป็นพระเอก เอ็ม วี กันกินเล่ทุกคน
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
ครับเดี๋ยวผมพามาเล่เบื้องหลังแบบข่าวๆนะครับทุกคน เดี๋ยวผมพาไปเล่เลยครับทุกคน
เดี๋ยวดิ
บ้านๆนะครับ
ตาตาตา นี่นั่นไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเลยเริ่ม
ตอนนี้กำลังตายอยู่รถโชเล่มีปัญหานะโชเล่มีปัญหานะ นี่นะครับเบื้องหลัง <laughs> โชเล่วางอีติด โชเล่ไว้ติด นายไปถึงไหน นี่นะครับโจเล่วางอีติด
เย็ดเย็ดก่อนเอง
นี่นะครับหยาหยาใส่หยาใส่เพื่อรุ่นโจเล่ได้ไหม
เออไม่เนื้อกินนะ ชอบเลยนี่ไม่เนื้อกินนะ ชอบเลยนี่
ไปปืนเลี้ยว นี่เบอร์
อ่า เหนื่อย
คนนี้นะครับเจ้าของเพลงคนนี้คนนี้เจ้าของค่าย
เฮ้ยเหนื่อยเลยดิ เฮ้ย
เนี่ยอาวุธของเราเสียใจ ในการทำคลิปวิดีโอนี้ก็คือ โชเล่กันนี่ตอนนี้สงสัยวัวเทียนจะบอด มันพื้นแล้วนี่
เฮ้ย
วัวเทียนเหรอ เอาใจวัวเทียมเท่น
เออว่าเตรียมกันจะได้
วัวเทียม วัวเทียมบนมันเท้ากันหมดใจกันไปได้ได้เอาวัวเทียม
เออ อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราก็มาเล่นจ้ากันต่อไปนะครับ ทุกคนครับตอนนี้โชเล่เราไปไม่รอดเลย
จากกันอื่นจากกันอื่น
เราต้องเปลี่ยนโชเล่คันไหมนะครับ นี่ เปลี่ยนโชเล่กันไหมคันนู้ไปสตาร์ทไม่ติดซะแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนโชเล่กันไหมนะครับตอนนี้ปัญหานิดหน่อยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราแก้ได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไป ถ่าย เอ็ม วี กันต่อ ทุกคนครับตอนนี้เราก็ยก กองท้ายทีมงานของเรานะครับมาที่นบต้นปิงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นบต้นปิงนะครับทุกคนบรรยากาศดีนะครับ ผมเพิ่งมาเป็นต้นเดียวกัน เนี่ยมันจะตรงนี้มันจะเป็นเขื่อน เขื่อน แต่ผมไม่เลย เพื่อนกำลังตายอยู่ <laughs> เรามาเลยดูเพื่อนก็ตายอยู่หนู กับนั้นเพื่อนกำลังตายอยู่ตรงนั้น แต่เราตอนนี้เรามาเล่บรรยากาศกันก่อน บรรยากาศดีมากนะเพื่อนเพื่อน นี่ทุกคนเล่แต่นู้นมีมีผ่านกันนู่นผ่านผ่านอะไรไม่รู้ก็เรียกแต่ตรงนี้ที่สำคัญนี่เป็นเขื่อนน่ากลัว มีเด็กกันอยู่แกเนี่ย เนี่ย นี่เสียวเลยตรงนี้นี่เลยนะ บรรยากาศดีมันน่าตุ้งเบ็ดจริงๆ
นักมาที่ก่อน ใช่ เล่นก่อน มาบ้างเลย ฮะโอ้โห โตโตบนยังรู้ไปเที่ยวแล้วตัวอายุกับกู ใช่ ไม่ยิน เดี๋ยว โอ้ย หนาว หนาวจะไป
อ๋อตายจบเลย น้ำเนี่ย มา มา
ฮะ
เอาอีก
เฮ้ยหล่อ
ตายแล้ว
เห็นว่า
เหงาอีกเลย ไม่เอาเลย
ก็
ครับทุกคนก็เสร็จ เอ็ม วี กันไปแล้วนะครับ ใช่ไหมเราเสร็จไปแล้ว
เสเสเลยเสเลยครับเสเลย
ครับ ก็
กันเลยฮิตฮิตเลยนะคน ของเองนะฮิตนึงเลย
อ่าถึงติดตามได้ในช่อง
ช่องของผมนะครับอ่ะครูต๊ะ จะนะอินดี้นะครับใน YouTube นะครับ
ก็ไปกด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ของครูต๊ะอินดี้ด้วยนะครับ
อ่าใช่ ใช่เร็วๆนี้แหละ
แล้วก็นี่น่าจะรัดกับ
อ่าจะรัด
รัตนา
นะครับ
มึงก็ไม่พ้นนี่นะ
ไม่ตั้นเลยไม่ตั้นเลยตื้อตื้อมันเด็ดตื้อ
มาไม่พ้นเลย กับไปเอ็กมิวสิกกับไปเอ็กเอ็มวี
เออ
อ่านักร้องไอ้นี่
องค์ประกอบครับ
เล่งมากว่าไปเอ็กเอ็มวีเลย โลทุกโล ครับโอเคนะครับก็คือไปติดตามกันได้ เอ็ม วี ก็นานเลยมาวังจะถึง
ประมาณปีไหมกับปีไหม
ปีไหม
ปีไหมจะเจอกัน
กับโรเข้าไปชมได้เลย
นะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันไหมในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยนะครับโอเคครับทุกคนบ๊ายบาย